ครับท่านที่อยู่ในราศีกุมทุกท่านขอเชิญทุกท่าน มาฟังราศีของท่านกันก่อนว่า ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะนำเอาสิ่งที่ ไม่ดีนั้นออกไป และสิ่งที่ ไม่เป็นมงคลนั้นออกไปด้วย และต่อจากนี้ไปจะนำเอาสิ่งที่ดีๆ เข้ามาหรือสิ่งที่เป็นมงคล โอกาสความสำเร็จและโชคลาภเงินทอง รวมไปถึงในด้านของความรักต่างๆ นั่นมาให้กับตัวเราและ จะมีโอกาสเกิดขึ้นภายในช่วงของ เดือนธันวาคม นี้เป็นต้นไปชาวราศี กุมนั้นภายในช่วงของเดือน มกราคมนี้นั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือการเปลี่ยนจากหนักให้กลายมาเป็นเบา สิ่งไหนที่เราตั้งใจไว้ ก็จะทำให้มีความสำเร็จในสิ่งนั้น ก็จะสำเร็จลงไปได้ ในวันข้างหน้านั้นก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามารองรับ รวมถึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มาช่วยเหลือ จะมีผู้คนให้ความเคารพและ เชื่อถือ เวลาที่คุณดวงดี การเงินก็ จะมีมาหาคุณอีกเช่นเดียวกัน รวมถึง ในด้านของการงานก็จะรุ่งเรืองจะทำอะไรก็จะอยู่ในท่วง ในช่วงที่ ขาขึ้น แต่ก็ต้องระวังภายในเดือนของ ธันวาคมนี้ ก็ยังมีดวงชะตาที่เราจะต้องระมัดระวังกันอยู่บ้าง แต่ก็จะมีการป้องกันได้ การทำดีเข้าไว้ การที่เราทำดีนั้นก็จะ เป็นเสมือนเกราะ ที่คอยกำบัง ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีนั้นเข้ามาหาตัวเราได้ หรือสิ่งที่เลวร้ายนั้นออกห่างเราไปได้ ชาวราศีกุมนั้นภายในช่วงของ เดือน ธันวาคมนี้นั้น สำหรับในด้านการเงินและ ดวงการงานนั้นก็จะดีพร้อมกันทั้งสองอย่างนี้ ถ้าดีพร้อมกันนั้นก็จะ เกิดผลที่ดีกับชาวราศีกุมนั้น ชาวราศีกุมนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับในด้านของการงาน การเงิน นั่นก็จะมีความสำเร็จ สำหรับในด้านการงานนั้นท่านจะทำงานอะไร ก็จะมีคนคอยเข้ามาสนับสนุน รวมถึงเพศตรงข้ามนั้น ก็จะคอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอ สำหรับในด้านการเงินนั้น ในด้านการเงิน ท่านก็จะได้มาจากการค้าขาย หรือการที่ท่านลงทุนไว้ในช่วงนั้น ท่านก็จะได้กำไรอย่างงดงาม ข้อควรระวังก็คือเพื่อนฝูงหรือ คนข้างเคียง ช่วงนี้ก็จะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปร่วม ลงทุน อะไรก็ได้ แต่ตราบใดที่ท่าน ใจอ่อน ท่านก็อาจพบเจอกับความผิดหวังอย่างแน่นอน หรือได้รับการเสียใจ ทีหลัง สำหรับในด้านความรักในช่วงนี้ ชาวราศีกุมนั้นสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขดีมาก มันเอาอกเอาใจกันบ้างหรือพากันไปทำบุญทำทาน สร้างกุศลเพื่อเสริมดวงชะตา ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ ชาวราศีกุมนั้น มีโอกาสที่จะมีเพศตรงกันข้าม จะมาอยู่ในเรือนใจของท่านในช่วงนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่าน ว่าจะเปิดใจรับหรือไม่ ถ้าท่านเปิดใจรับท่านก็ จะได้อยู่ร่วมกันตลอดไป ในด้านโชคลาภในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้น ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านอาจจะถูกลอตเตอรี่สองตัวหรือสามตัว หรืออาจจะมีโชคใหญ่ก็ได้ อาจจะได้รับรางวัลใหญ่ๆเข้ามา อาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ สำหรับในสิ่งที่ต้องคอยระวังนั่นก็คือ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง กับเพื่อนร่วมงาน ความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ตรงกัน จะทำให้เกิดการขัดแย้งกันได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้น ก่อนจะทำอะไรก็ควรไตร่ตรอง เสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป พอถึงเดือนมกราคมทุกอย่างก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม สุดท้ายนี้ อาจารย์ก็ขอให้ชาวราศี กุมทุกท่าน มีความสุขคิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ให้ได้ทอง ก็ขอให้ไหลมาเทมา รวมทั้งสิ่งที่ มีค่าเพชรนินจินดามีค่ามากมายหลั่งไหลมาหาคุณ สำหรับชาวราศีกุมนั้น จงโชคดีกันทุกคน ฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ ที่จะลงคลิปใหม่ๆต่อไป เราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ